ผู้เฮ็ดดอก
อนุรักษ์ส่างเฮาไว้ ตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นเฮ็ดมาหลายปี เป็นน่าจะ 100 ปีแล้วครับ มาอนุรักษ์ของเฮาไว้ เพราะมัน ให้มันอนุรักษ์เป็นของเก่าของแก่บ้านเฮาเนาะครับ
เพราะว่ามันก็สูญไปเลยติ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนน มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเมืองพี่น้องบ้านโนนส่างไพเพิ่นเฮ็ดส่าง อนุรักษ์ส่างเก่าพี่น้อง
ปรับปรุงส่างใหม่
อนุรักษ์ไว้นะครับ สมัยนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่สิบ่รู้จักส่างน้ำ ส่างในอดีต ถือว่าเป็นหม่องหล่อเลี้ยงพี่น้อง กินอยู่นี่อาบอยู่นี่นะครับ สมัยนั้นยังบ่เจริญ ซุมื้อนี้อาจสิลืม อาจสิบ่เห็นคุณค่าคำว่าส่างแล้วเด็กน้อยรุ่นใหม่นะครับ ซุมื้อนี้มันเจริญแล้ว เปิดก๊อกน้ำอยู่ห้องน้ำโลดพี่น้อง แต่ว่าในอดีตแต่ก่อนก็อยากให้พี่น้องรุ่นใหม่เรียนรู้วิถีชีวิตเก่าๆ ในอดีตเขาเจ้าเคยอยู่จั่งใดแบบอยู่ใด สมัยนั้นบ่มีน้ำประปานะครับ ก็อาศัยน้ำส่างน้ำสระ ซุมื้อนี้หลายหม่องหลายบ่อนส่างเขาเจ้าก็ถมแหน่ แทบสิบ่มีแล้ว ก็มีบางบ้านที่ยังอนุรักษ์ไว้ อย่างบ้านผมนี่ก็มีอยู่ห้าบ่อนะครับ ก็เหลืออยู่สองบ่อนะครับ ดังนั้นเลยอยากอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ให้ลูกให้หลานเบิ่งวิถีชีวิตในอดีต กินน้ำอยู่ไส อาบน้ำอยู่ไสนะครับ มื้อนี้สิเลยมาเบิ่งเพิ่น เพิ่นส่างมันฮ้างแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นก็อนุรักษ์ให้มันดีขึ้น ให้เป็นรูปแบบเก่านะครับ ส่างตรงนี้นอกจากประเทศลาวแล้วสิบ่มีแล้วพี่น้อง เขาเจ้าสิบ่ค่อยได้ใช้ บ้านเฮาก็สิมีแต่ตื้นเขิน ดังนั้นทางบ้านโนนส่างไพก็เลยสิมาอนุรักษ์มาดัดแปลงให้อยู่สภาพเดิม เดี๋ยวสิมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศร่วมงานส่าง อนุรักษ์ส่างไว้ให้ลูกให้หลานได้ศึกษา ถึงวิถีชีวิตของคนอีสานในสมัยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องวรพล.อีสานบ้านโนน ช่องน้อยๆ นะพี่น้อง ถ่ายแต่วิถีชีวิตนำบ้านนำชนบทให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง
พัฒนาสร้างบ้านนะครับเด้อ มื้อนี้พี่น้องมามากหน้าหลายตาครับ ซอยกันผู้ช่วย ซุมพ่อตู้พ่อตาครับ กรรมการครับ กรรมการหมู่บ้าน พี่น้องมาซอยกันหลายครับ
โอ้โห ที่เลยต้องกันทุกที่เลย
ผู้ใดว่างๆ
ครับ นายปุ้ยก็มาซอยเด้อ นายปุ้ยก็มากันครับ นายปุ้ยให้กำลังใจครับ มาขุดดิน ครับ ผู้ลุงวางครับ โอ้ หลายคนครับ มาซอยกันพี่น้อง มีแต่ผู้ใจใสศรัทธาเนาะครับ ร่วมทำบุญ อนุรักษ์ส่างเฮาไว้ ตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นเฮ็ดมาหลายปี เป็นน่าจะ 100 ปีแล้วครับ มาอนุรักษ์ของเฮาไว้ เพราะมันให้มันอนุรักษ์เป็นของเก่าของแก่บ้านเฮาเนาะครับ
เพราะว่ามันก็สูญไปเลย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาเมื่อวาน จากเมื่อวานนี่พี่น้อง ส่าง นี่ส่างเก่า แต่เก่าไม้ข้างๆมันสิหลุดออก ทีนี้เพิ่นน่ะดันขึ้น ดันขึ้น สิก่อขึ้นมาแล้วก็สิก่อผนังปูนกันไว้ ที่คอนกรีตรอบๆนะครับพี่น้อง นี่อันมือ อันนี้ก็ได้ มื้อวานนี้ได้เฮ็ดได้ส่ำนี้พี่น้อง นี่ทีมงาน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไปเฮ็ด ก่อไป นี่ครับพี่น้อง แล้วเป็นวิถีชีวิต ส่างนี่มีหลายอย่าง มาฮอดเพิ่นก็สิพากันมาตัก มาหาบ หาบน้ำส่างไปกิน หาบน้ำส่างไปอาบ หรือมาอาบอยู่ส่างเนาะครับ คือสมัยเก่า ซุมื้อนี้เด็กน้อยนะครับ บ่แม่นว่าเว้าให้เพิ่นนะครับ ไม้คานเพิ่นก็ยังบ่ฮู้จักอยู่นะครับ ครับ นั่นก็คือว่าโลกมันเจริญมาแล้ว แต่ว่าก็อยากให้ย้อนไปถึงอดีตวิถีชีวิต วิถีชีวิตคนอีสานสมัยก่อนพี่น้องนะครับ
ประวัติส่างตั้งแต่ปีใด
ส่างนี่มันเกิดก่อนบ้านโนนสะไพก็บ่จักละพี่น้อง คนหลายรุ่นหลายรุ่นแล้วเกิดมาก็พ้อส่างโลด แล้วนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นแต่เก่าเลิก 10 เมตรว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเหลืออยู่ประมาณ 3 เมตร พี่น้อง ส่างหม่องนี้นะครับ ก็บ่รู้ว่าเกิดพร้อมบ้านโนนสะไพได้เกิดก่อนก็บ่จัก ว่าคนหลายรุ่นต่อรุ่นเกิดมาก็เห็นส่างโลดพี่น้อง
อันบ่ก็ขึ้นมาหมูหมาแล่นมาก็ตกต่ำนี่
โอ้ย ตัวมันก็เลี้ยวโดดขึ้นบ่ได้แล้ว
น้ำเน่าแล้ววะติ
แต่คนกันบ่เก่งอีหลีขึ้นบ่ได้
เพราะว่าส่างเพียงดินนี่ เขาเอิ้นส่างเพียงดินนี่ มีแต่หมูหมาตายใส่
บ่แล้วมันสิหัวซังเลยมันสิ
อันแซงมันต้องสูงกว่า
โอ้ย ตัวหัวคนนี่บ่
เอาล่ะ ตักน้ำหดนั่นแหละ ให้มันแน่นไปเรื่อยๆ
เก็บไปเลยสิ เดี๋ยวผมสิเคลียร์ขึ้นมา เคลียร์ทางลงไป
นี่วิธีตักน้ำสมัยเก่านะพี่น้อง
เออ
นี่
นี่ล่ะสมัยโบราณตักน้ำ
บ่ สมัยโบราณใส่ไม้คันลาวบ่
นี่ล่ะ มีไม้คันกอ
มีไม้ ไม้คันกอ
มีไม้คันกอ
ผู้ใดบ่มีไม้คันกอก็เอาเชือก นี่ครับ
อันบ่มี
วิถีชีวิตเก่าๆ ใส่น้ำ หาไม้คานมาหาพร้อมแล้วลุงซิน สาธิต
อยู่เฮียนอยู่นี้อยู่หั่น มาหาบ
สองดวงพุ่น
นั่นล่ะ
เมืองวิถีชีวิตสมัยโบราณพี่น้อง สมัยเก่า
มันสิค่อยแจบลงแจบลง
เอา
เออ
ใส่ขากระจกมาอีกใส่กันนะ
ไอ้ตัววุฒิจกมา
ครับ เขาเจ้ามาบ่อนอื่นนี่เนี่ย ตรงนี้
บ่ปิด
จกอยู่หน้าเบิดข่อยแม่
อันนี้นี่ตักน้ำสมัยเก่านี่พี่น้อง เขาเจ้าสิตักจังซี่นี่ อันผู้ใดมีบ่มีไม้ขอกอ เขาเจ้าสิใช้เชือกควยมาสาวเอาน้ำจังซี่ จังซี่ จังซี่ สมัยวิถี แล้วเป็นการใช้วิถีชีวิตในสมัยก่อน บ่คือสมัยนี้ สมัยนี้เปิดน้ำก๊อกอยู่ห้องน้ำ บ่ลำบาก แล้วของพ่อของแม่เพิ่นสิใช้ชีวิตแบบนี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็สิหาบเมือบ้านเด้นี่
โอ้ พร้อมเลย
สิหาบเมือบ้านแล้ว อันนี้เวลา อันนี้คือตักเอาน้ำ ผู้ใด แต่เก่ามันจะมีไม้ตะขออันหนึ่งประจำส่าง หรือสองอัน มันมาหลายคนเขาเจ้าก็สิเอาเชือกมา เขาเจ้าขี้คร้านถ่า
อันบ่แจกมันสิ บัดเฮาเทปูนมาถม
เอาไม้มาใส่แล้ว
แยกแหงมาถมมันเรื่อยๆ มันสิแหงอยู่
นี่ ส่างเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงไทบ้านในสมัยก่อน พี่น้อง เพิ่นก็เลยอยากอนุรักษ์ไว้ มันฮ้างมันเพมาก็เลยเสริมแต่งให้อยู่สภาพเดิม บักน้อยๆ มาสาวมึงดู สาวเป็นบ่น้ำ
ไปเอารถตัวเช่าเลยกันมองไปเลย
เอา หัวเจ้าถึงบ่ได้บากแน่
บากแล้ว
บากยังเทิงๆ
บากผิดทางอยู่ห่วย
นี่ นี่ โอ้ นั่นน่ะ
นี่นะ บากอันนี้ห่วย
อันนี้บากอีกบ่เนี่ย
เอ้ย ก็
บาก บ่ นี่มันถึงแล้วนี่ มันถึงแล้ว เดี๋ยวลงนี่
นั่นล่ะ เทิงๆ บ่ได้บากก็ง่ายนะ
เอาจากไม้ตัวนั้นขี้เทิงๆ นะ
ไม้ขี้ขึ้นอีกตัว
ว่าแม่ยุงก็เป็นแม่ยุงเลย
ไม่ยุง ไม่ยุง
เอามา มายก มายก เอากำลังดี ว้าย สุดยอดเลยเนาะ
โอ้ คัดมาโดยตรงเลย
ไปเอาเราของข้างในน้ำ
ข้างในเลยบ่ ระวังนะ มึงสิตกส่างเด้อ
ตกส่างได้ มึงจะตกส่างได้ ควรตกตรงนี้ว่า สุกมา สุกมา จริงๆ หมดแล้ว พอดีละบาดนี้
พอดี โยตัวนี้ออกมา โยตัวใหญ่ออกมาอีกหน่อยนึง
เห็นอย่างนั้นแล้ว
โอ้ย อย่าไปอาศัยมันคักๆ เด้อ เขาเฮ็ดไว้พอสมมุติซื่อๆ ดิหั่น เจ้านี่
ค้อนเลยตอกลง
มึงก็ตีหยังซะกูดู
ค้อนตอกเลย
ค้อนอยู่บ่ ค้อนอยู่
ค้อนตอก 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 โอ้ย เหลือหลายอยู่
เฮ้ย หัวบักหน่อยปะติ
ตัดอีกหน่อยนึง
ลงเลยเมื่อวานนี่ มื้อนี้กูลงอยู่
ยัง 2 เซน
ยังอีก 2 เซน ตัดเอาไปยังไง
ยังบ่ลงอยู่นี่
โอ้ยังหลายอยู่
พอดีละบาดนี่ เอาตีลงมานี่
ตีมา
เดี๋ยว ตีงอมานี่ครับ
ตีลง ตีหัวทางนี้ ตีหัวทางนี้ไปนะ
พอแล้วนะ
ตีหัวไปสิ มันชนเสาต้นพุ้น
ตีไป
ลงแล้ว ลงแล้ว บาดตู้บุญเอาก้อนหินมาเฮี้ยงมานี่ ลองๆ นี่
ต้นไหนต้นนี้
ไปเรื่อยๆ บาดนี้ น่าเกลียดมากนี่
ยังทุกอย่างบ่
ถ่ายรูปกับพวกงามอยู่นี่
โอ้ กว้างหลายคนเลย
โอ้ คือแห้งแท้วะ
โอ้ย มันลอกแข็งแรงอยู่ดิ
โอ้ เมื่อวานเป็นสิกาเนี่ย แข็งแรงกว่านี้เด้
แข็งแรง แข็งแรง มื้อนี้ก็ได้นะ
มื้อนี้ก็แข็งแรงอยู่
หัวสิครับเองน้อง
ประตูกำลังงานบากคือกันนี่ก็ได้ โอ้ ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันหลายคน หลายคน ทุกคน โอเค เยี่ยมเลย
ผู้ว่าทำงานก็เฮ็ด ถ่ายได้
โอ้ย ให้กำลังใจ คุณแม่บ้านให้กำลังใจแล้ว เออ
มันก็ค่อย
นั่นล่ะ
มีสีสัน เออ ก็ใส่อีก ก็หินล้อมอัดแน่นไปเรื่อยๆ ก็
ห้วยมันเป็นโพรงหินบ่
มันเป็นหิน เขาเจ้าบ้องหินลงไป
อันนั้นเป็นโพรงทั้งสี่ทางเลย
โอ้ย ปากขวดมันน่ะ
บัดนี้น้ำมันซึมตลอดอยู่บัดนี้
เดี๋ยวจะปากขวดให้
มันซึมตลอดเนาะ
บ่
นี่ๆ เบิ่งกันของตุชาติไหนบ่สารตะข่าง
เขาเจ้าบ้องหินลงไป
น้องว่า
สี่เหลี่ยม
บ่
น้องว่า
ฮะ
ได้ไปเบิ่งสารหั่น น้ำแล้วยังตลอด
ขึ้นแล้วไปขวดหา
น้ำตัวเดียวกัน
ไหลบุ่นๆ มาล้วนนี่ก็
อันสูบต้นลงแล้วล่ะ สูบลงขวดนี่บักดำลงไปขวดขี้ตุ่ม
แต่ดิน แต่มัน อันนี้นี่ประมาณอยู่ 3 เมตร
นี่
มันตีอันขึ้นมาอยู่นี่ประมาณ 3 เมตรกว่า
เอาผู้ใดเอาเนี่ย สามชั้นเนี่ยพอ
เอาแบบธรรมชาติเก่าโบราณโลดแม่นบ่
แม่น อย่าไปหาเทปูนเทเอียงหลายชั้นหลาย
ค่อย
ยาก
อนุรักษ์ของเก่าต้องให้คงที่ คงแบบเก่าแม่นบ่ ต้องให้มันถาวรหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเอามาใส่แม่ ฟันแล้ว
ต้องว่า
เอาฟันแล้ว
ไม้ตัวนั้นตัวละไม้น่ะไม้จิก
เออ ไปอยู่รอพุ่น เลือดตัวนี้บ่ไป บ่ โอ้ย เสียดายทางบ่สุดเด้ ไอ้แก่นบ่เฮ็ด แก่หินไปใส่ขอบปากสาง ใจหิน
เอาตัวมันค่อยๆสิออกกันเด้อ พอแล้ว เอาลงหั่นละเนี่ย
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
คุยกันเอา คุยกันเอา คุยนำบ่ได้
เพิ่นแจวได้เองครับ
บ่ต้องปาดเนี่ย เพิ่นสิ
เป็นจังซี่ล่ะครับ ร่วมแรงร่วมใจกัน เรากันเนาะ ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันจังซี่ล่ะ ดีมากเลย ท่านรองก็มาเพิ่นมื้อนี้ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยท่านรอง โอเคนะครับ
เอาหินไปยังนี่ เอาหินไปรอบ ไปกั้นรอบบ่อบ่ โอ้ รอบส่างบ่
แม่
พวกผู้เบาหามานั่งนกก็ชอบ
โอเค โดดบาด
เวียกเฮ็ดงานได้ไหม พวกผู้เบาหมู่นี่บ่มีประโยชน์
ลงมึงบ่ ว่าลงมึงแล้ว อยากรู้ไหม ตรงไหน
อย่าลืม อย่าลืมว่ามาอาบอยู่ฮ่มซำสาเด้อ มาอาบน้ำฮ่มซำสาใหญ่เด้อ มาอาบน้ำอยู่นี่
อาบน้ำส่าง
อาบน้ำส่างนี่ละ
แพ้เข้ามา มาเจียวมา
ลงแล้ว
นี่ฮ่มซำสาใหญ่เด้อนี่ มาตักน้ำไปอาบอยู่ฮ่มซำสาใหญ่เด้อ
มาคุยสาวสมัยนั้น
คือว่าจังซี่ คือบ่คือเก่า
ตั้งอยู่ อบต. ฮู้จักอยู่ ตั้งลุงหินนั่น เคยไปแก่อยู่ แต่ลุงนี่บ่เคยมา
อยู่รอ อยู่รอกันตะกี้เนาะ
ทางมีอยู่ก็เที่ยวตะกี้เที่ยว
ยามัน
บ่ได้ข้ามเลย ลัดเลย
โอ้ จะหาบน้ำส่างโพธิ์ยังหาบ
นี่ นี่ข่อยยังเป็นเด็กน้อย นี่บ่เตะตะกร้อ
บ้านฮื้อที่ อยู่ฮื้อบ้าน
ย
ยากผู้ยากเวียก
บ้านงาน ผู้อยากไปเฮ็ดแนวใหม่ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ด มันสิ
เตะเป็น
กลายเป็น 4 มื้อ 5 มื้อไป
ก็
ตัวนั้นมันสำคัญ ตัวนั้นมันเหี่ยกินมันซื่อๆนะ
ว่าให้ประกอบ
น้ำมันห่วย
น้อง
วิเลี้ยงตัวนั้น ซึ่งนี่มัน
แก้ไปบูรณะไว้สักกัน
ใส่ไม้ไอ้เดียวก็เฮ็ดไว้นี่ล่ะ
ค่อย
บูรณะไว้สักก่อน ปีใดมัน ดีใจสนุกสนุกเสียมาเฮ็ด
เขาเฮ็ดแล้วมาแล้วเด้ เขากินแล้วเด้นี่ กินแล้ว
มาถ่ายโทรศัพท์ เอาถาดออกมา มาปรุงไว้นี่ ถ่ายแล้วเดี๋ยวอันเขา
มันเฮ็ดอยู่เฮียนบักกาแล้ว แล้วมันก็ว่าหมอพี่ภาษาหมอนึงจะได้ไปถอดว่าซั่น โอ้ย จะฟ้าวไปถอดสิบอกเขาว่าซั่น โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ย่าง บ่ย่าง
ควายผู้ใดนอนเนี่ยเนาะ มาพักเที่ยง ควายตุซาน ควายงาม นั่งติ้งนอนขี้โผอองลองอยู่ครับ ตอนนี้พักเที่ยงนะครับ ทีมงานมาเฮ็ดส่าง พี่น้อง ทีมงานเฮ็ดส่างเมื่อยฮอดเที่ยงแล้วก็สิพักกินข้าว มากินอยู่ข้างคอกควายเพิ่นพี่น้อง ร่มรื่นเย็น ลมพัดวีวี มันปีดปีดอาดปาดอยู่ แล่นมาดู แล่นมาดู ได้ภาพงามๆ
เอาไปซั่น
เรายังกับเรามันล่ะ
นี่
ขอเราก็เรามา
ไปเมื่อคืนนี่ ผู้ใหญ่บ้านไปกับเราเขา
แก้วอันนี้อยู่นี่ละ
ยกมาไปเลย ยกมาไปเลย
นี่ทำไมก็ดี เย็นดีเนาะ
เย็นดี
เขาทาถาด เทออก ถาดเทออก เขาสิเอาถาดไปใส่ไหม เออ
ทำงานดิ กินแล้วทำงานนี่
กินข้าวอิ่มก็ลุยงานต่อพี่น้อง รอบบ่าย บ่ เออ
นี่ล่ำขึ้นนี่
ลงล็อกพอดีเลย เสียวันน้ำไว้ เสียวัน
ไอ้บ่น้ำแข็งอัน
มาดิ้นประเทศนี่
กำลังสิแล้วแล้วพี่น้อง ส่างแซงนะครับ กำลังสิแล้ว เทปูนรอบปากส่างอยู่พี่น้อง ครับ ตอนนี้ส่างเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับ 99% แล้วนะครับ มาเฮ็ดส่างแซงเพิ่นว่าแล้วล่ะพี่น้อง เทดินข้างรอบสา รอบส่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ส่างแซงเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เท
ให้ค่อยเดี๋ยวนี้บ่พอแสน
เรียบร้อย
โอ้ย บ่เลยช่วย
โอ้ย
ส่างแซง
บ่แล้วครับ ลงในเพิ่น
เรียบร้อย
โอ้ย ผมสั่งแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รินมา รินมา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเมือง การรับชมรับฟังนะครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาเมืองก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสู่ผู้สู่คน มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ